รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับ ข้าวตราฉัตร บริษัท TAC Consumer จำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนรายการระเบียงบุญทุกท่าน พบกันวันนี้เรามีพรดีส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ไทย โดย3พระอาจารย์ชื่อดังมามอบให้ ตบท้ายด้วยมงคล38ประการ และโลกทรรศน์ธรรมทรรศน์หลังการสวดมนต์ไหว้พระ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
การสวดมนต์ทำให้มีสมาธิ มีสติ มีความสุข ทุกจางหาย การสวดมนต์ทำให้นอนหลับสบาย จิตจะคล้ายได้เข้าเฝ้า พุทธองค์ ณ บัดนี้ใคร่ขอเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ วิปัสเสสนามาตุจักขุมันตาสสิเรมโตสิกิสปินามาตุ ปะพุตานุกัมปิโนเวสพุสนามาตุนาหาตกาสตปัสสิโนนามาตุกกุสันตาสมารเสนาปมาทิโนโก นาคมนา
สนมา
ตุพรหมนาสวุเสมโตกาสปัสสนมาตุเวปโมตาสสะ
ปฏิอังเคี
รสาสนมาตุสากยปุตตาสสิเรมโตโยอิมังธรรมมเท
เสติ
สัพพทุกขาปโนทนังเยจาปิเนพุตาโลเกยถา
พุทธัง
วิปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามหันตาเวตสารธาหิตัง
เท
วมโนสานังยังนามาสันติโคตมังเวท
จ
จรณสัมปันนังมหันตังเวตสารทางเวท จรณสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมันติ
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ 7-Eleven All Online ห้างใกล้บ้าน
อุ่นจิตอุ่นใจด้วยการสวดมนต์ไหว้พระกันไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลามารับพรธรรมะจาก3เจ้าอาวาสวัดดัง เพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไทย แต่จะเป็นพระอาจารย์รูปไหนและวัดไหนบ้าง ใครขอเรียนเชิญทุกท่านมาติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ธรรมะคือแสงทองของชีวิต ธรรมะคือดวงจิตผุดผ่องใส ธรรมะคือกำแพงป้องกันภัย ธรรมะคือนาวาใหญ่ สู่พระนิพพาน ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน
เราจะทำยังไงกับชีวิตเราดีกับปีใหม่ หลวงพ่อพุทธทาสท่านให้พรทุกปี ทำไมท่านมีชีวิตอยู่ ด้วยคำหนักแน่นเลยท่านบอกปีใหม่ต้องพยายามไม่ให้โง่กว่าปีเก่า เราจะโง่เรื่องอะไรที่เคยโง่มาเนี่ย ระหว่างคดีกับบารมี เราไปเลือกสร้างคดีทำไม บารมีดีๆไม่สร้าง อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเรายังโง่สร้างคดีอีก ปี65ปีต่อไป มีแต่คดีเพิ่มบารมีลด อยู่ไม่ได้ ต้องอยู่ได้ด้วยบารมีเพิ่มคดีไม่ก่อเลย คุกตารางจะได้ว่างสักที ไม่งั้นก็พูดกันว่าวัดกำลังจะร้างตารางกำลังจะเจริญ คนไปติดคุกเหลือเกิน นั้นปีหน้านี่65นี่ ทำไงให้เรือนจำล้างสักแห่งสองแห่ง ไม่มีนักโทษเข้าไปเลยเพราะไม่มีคนก่อคดี ยังไงก็ขอฝากไว้ได้เลยว่า ปีใหม่ถ้าไม่ทำให้ดีกว่าปีเก่า ไม่ฉลาดกว่าปีเก่า มันก็เหมือนเก่าอยู่ดีไม่มีใหม่หรอก นั้นถ้าจะให้ใหม่ดี ก็ต้องมีอะไรดีกว่าปีเก่า โดยเฉพาะ พูดดีคิดดีทำดีแล้วก็ทำให้มีอย่างพรที่พระท่านให้ อายุวันโนสุขังพลัง สี่พลังนะต้องมีไว้เลยนะ ปัญญาพลัง วิริยะพลัง อนวัชชพลัง สังฆะพลัง พลังแรกท่านเสริมสติปัญญาของท่าน โดยการเอาหูเอาตาไปรับรู้รับฟัง เก็บเกี่ยวประโยชน์ทางปัญญาไว้ จะมีพรทุกปี ทั้งปีด้วยถ้าไม่โง่พรมาทั้งปีแต่ถ้าโง่ก็ภัยมาทั้งปี สองวิริยะ เศรษฐกิจเราบอบช้ำมา ปัญหาเราผ่านมาเยอะ ปีที่แล้ว ปีนี้จะต้องเข้มแข็งอดทนภาคเพียรวิริยะอุตสาหะ ฟื้นตัวให้เร็วด้วยความขยันหมั่นเพียร วิริเยนะทุกขมัจเจติคนจะล่วงทุกข์ได้ก็ด้วยความเพียรนี่แหละ สามอนวัชชะพลัง ท่านต้องอยู่กับความซื่อสัตย์สุจริต อย่าช่อฉนกลโกงอะไรมากนัก ซึ่งความทุจริต ไม่สุจริต มีแต่เรื่องสุด เสียความน่าเชื่อถือ สุดท้าย สังฆะพลัง ท่านจะต้องสงเคราะห์บ้าง คนมีคนช่วยคนจน คนเข้มแข็งก็ช่วยคนอ่อนแอคนฉลาดต้องช่วยคนโง่ ถ้ามี ปัญญาพลังวิริยะพลังอนวัชชพลังสังฆะพลังพลังทั้งสี่นี้แหละพระท่านจึงบอกว่าอายุวันโนสุขังพลัง
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่น
ในช่วงห้วงระยะตลอดเวลา1 ปีที่ผ่านมา ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติหน้าที่ ทำกิจการงานทั้งปวงด้วยความตั้งใจ ด้วยความเสียสละ ทุ่มเทเพื่อ ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลต่อองค์กรที่ตนได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ เป็นธรรมดาการทำงาน ย่อมจะมีปัญหามีอุปสรรค มีข้อท้วงติงมีคำชม ทั้งปวงนี้เป็นเรื่องธรรมดา ท่านทั้งหลายอย่าได้ลำบากใจหรือท้อแท้ใจ เพราะว่า เราทุกคน ทำหน้าที่ด้วยความเต็มใจ ที่สำคัญเมื่อเราทำงานแล้ว ย่อมจะได้เกิดความเข้าใจเกิดปัญหาเราก็ต้องแก้ปัญหาให้เกิดความสำเร็จ และที่สำคัญก็คือ ทำอย่างไรเราจึงจะพัฒนาตัวเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมให้มีกำลังใจอย่าได้ท้อแท้อย่าได้ตกทุกข์ทุกข์มีไว้เพื่อให้เรารู้เราละ แต่สิ่งที่เราต้องทำให้มากยิ่งขึ้นก็คือความเข้าใจความเจริญการพัฒนา ท่านทั้งหลายถ้าหากว่า ท่านได้ ปฏิบัติอยู่ในหลักธรรม มีสติมีปัญญา มีสติรอบรู้มีการใฝ่รู้มีการพัฒนาตัวเราให้มีศักยภาพมีคุณภาพดียิ่งขึ้นเชื่อมั่นได้ว่า ในปีหน้าโอกาสหน้า ท่านทั้งหลายก็จะประสบ สิ่งที่เจริญดีงามงอกงามไพบูลย์ยิ่งกว่าเดิม ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นอย่าได้ตื่นตระหนกท้อแท้ ทำจิตใจให้สบายอย่าได้กังวลว่า ปัญหาเรามีไว้แก้ถ้าเราไม่แก้ปัญหาก็จะสะสมหมักหมม ทำให้แก้ไขลำบากดุจดินพอกหางหมู ในมงคลสมัยวันปีใหม่ 2565 นี้อาตมาภาพขอ อำนวยพรให้ท่านทั้งหลายเจริญพรเจริญยิ่งด้วยพรชัยทั้ง4ประการ กล่าวคือขอให้มีอายุมั่นขวัญหรือขวัญยืนระรื่นจิต วันณผ่องโสภิตสำฤทธิ์ผลสุขสุดเลิศล้ำสำราญดลพระละล้นก้าวหน้าสถาพรขอเจริญพร
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันครับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้น
โลกนี้ มันบ่ตั้งเที่ยงมั่นเหมือนดังนิรพาน อันแต่ในสงสาร บ่เที่ยงคงเสมอได้ เฮามาพากันสร้างธงชัยให้ดูอาจ ตีแต่คันหักสั่นแขนไว้สิบ่ปลิวท่านเอ่ย ท่านทั้งหลาย โลกเฮานี้ ตั้งแต่เฮาเกิดจนตายนี่มันบ่มีหยังเที่ยงแท้แน่นอน สิ่งเที่ยงแท้แน่นอนมีแต่ความดีของเฮา เกิดมาแล้วนี่ อย่าได้ไปยึดมั่นถือมั่นไปมัวเมา กับสิ่งที่บ่ดี เพราะแม้นเฮาสิมัวเมายึดมั่นถือมั่นปานใดก็ตาม ผลสุดท้ายแล้วบ่มีไผเอาหยังติดตามตนไปได้เลย ผลสุดท้ายฮอดยามตายนี่ บาทเดียวก็เอาไปบ่ได้ เอาไปได้แต่บุญของเจ้าของ ดังนั้นคนเฮานี่ ควรจะ สร้างแต่บุญกุศล เฮ็ดแต่ความดี ความดีที่เฮาเฮ็ดแล้วนั้น ไผสิเห็นบ่เห็นมันก็เป็นความดีของเฮา เพิ่นว่าเฮา ติดธงให้มันโบกไสวนี่ เฮาติดธงแล้วนี่ถ้ามันคันมันสั่น มันบ่ต้องลมมันก็บ่ปลิว ความดีของเฮาคือกัน เมื่อเฮาเฮ็ดความดีแล้ว ไผสิเห็นบ่เห็นก็ตาม ไผสิยกย่องชมเชย หรือบ่ฮู้บ่เห็นก็ตาม มันก็เป็นเรื่องของเพิ่น เรื่องของเฮามีอย่างเดียวคือ ทำความดี เมื่อเฮาทำความดีทำบุญทำกุศลของเฮาแล้วนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเฮาคนเดียว ถึงคราวที่เฮาสิจากโลกนี้ไป สิ่งนี้ล่ะที่จะไปกับเฮาเป็นสมบัติของเฮาคนเดียว คำนินทาสรรเสริญของคนนั้นบ่มีประโยชน์ ดังนั้น ขอให้ทุกท่านได้ทำแต่ความดี โดยเฉพาะ ในวาระดิถี ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นี้ ปีที่ผ่านมานี่ก็โรคโควิดหนักหลาย ก็ขอให้ทุกท่านได้ระวังตัวเอง ด้วยอำนาจบุญบารมีของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ บุญบารมีที่พวกเฮาได้สั่งสมอบรมมา ก็ขอให้ร่วมกันเป็นตบะเดชะเป็นภรวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลให้ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายนี่ มีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากโรคโควิด และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ขอให้ร่ำรวยโชคลาภมั่งมีสีสุข เจริญเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป คิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความคิดนั้นความปรารถนานั้น จงสำเร็จสมหวังทุกประการด้วยเทอญเจริญพร
วันนี้ปรางรัตน์มีข้อคิดเรื่องของสุญญตาซึ่งแปลว่าความว่างมาฝากทุกคนทุกท่านก่อนจะไปพักกันด้วยนะคะ ว่า สุญญตามาเป็นหนึ่งพึงสังเกต เป็นต้นเหตุนำมาซึ่งสมาธิ รู้ปล่อยวางทุกสิ่งอย่างทางทิฏฐิ เกิดสติ ก่อปัญญา พาเจริญค่ะ
ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับเครื่องดื่มโคคาโคล่า ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่
วันอาทิตย์ที่ 2 ของเดือนอย่างนี้ทางรายการมีมงคล 38 ประการมาให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณา แล้ววันนี้ค่ะจะเป็นข้อที่ 12 โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ชีวิตดีนั้นต้องมีซึ่งมงคล ช่วยดานดลให้ประสบพบสุขสันต์38 วิธีการทำครบครัน ทุกคืนวันจะสำราญทั้งกายใจ จากนี้ไปใครขอเชิญทุกท่านร่วมพิจารณาหลักมงคล38 ประการโดยพร้อมเพรียงกัน
ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในชีวิตเราปรารถนาความสุข ความสุขก็เป็นมงคล สมเด็จพระทศพลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเหตุแห่งความสุขเอาไว้ ว่าในมนุษย์เนี่ยมีการพัฒนาความสุข บางอย่างเป็นเรื่องที่ต้องเลี่ยง บางอย่างเป็นเรื่องที่ต้องทำบางอย่างเป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างยั่งยืน การเลี้ยงดูบุตรเป็นเรื่องหนึ่งที่มนุษย์ควรศึกษา เพราะการเลี้ยงดูบุตร เมื่อมีบุตรแล้วนะ มีลูก ต้องเลี้ยงให้เป็น ก็เหมือนต้นโพเราจะได้พึ่งพาอาศัย การเลี้ยงดูลูกตั้งแต่เล็กๆทำอย่างไรอาตมาก็จะประมวลให้ฟัง กอด กก กล่อม เกลา ส่งเข้านิทรา เช้าขึ้นมาต้องปลุก มีทุกข์ต้องปลอบ ทำชั่วต้องปราบ แสดงกิริยาหยาบต้องปราม ฝืนทำเลวทรามต้องตัดปล่อย อย่าทำความชั่วความถอยให้ลูกเห็น อย่าเล่าความลำเค็ญให้ลูกฟัง ให้สตังต้องตั้งสติ ส่งเสริมความดำริริเริ่มของลูกๆทำชอบทำถูกต้องหมั่นชมเชย กอดลูกให้เคยเป็นกิจวัตร อย่าให้ข้องขัดอุปกรณ์การศึกษา และนำพาไปทำบุญกุศล ทุกประการที่ได้กล่าวมาแล้วนี้เป็นตำราเลี้ยงลูกที่อาตมาประมวล จากคำสอนของพระพุทธเจ้า จากประสบการณ์ของคน จากวิชาการ กอดต้องกอดลูกกกต้องกกรีบปิดไฟนอนเด็กเหมือนแมลงถ้าไม่ปิดไฟมันก็ไม่นอนหรอกท่าน มันนอนหลับแล้วค่อยมาจะทำงานหน้าที่การงานอะไรก็ตามนะนอนพบกัน ทุกประการที่กล่าวมันมีอยู่ข้อหนึ่ง ฝืนทำเร็วสามต้องตัดปล่อยบอกลูกเขียนติดฝาผนังไว้เลยว่าถ้าลูกของพ่อแม่ ทำผิดต่อไปนี้ติดยา นะ ค้าสิ่งผิดกฎหมาย ไปทำร้ายคนอื่น ถ้าไปเล่นกับพนันถ้าติดคุกสุกตารางเป็นอันว่าเราตัดขาดจากกัน พ่อแม่จะไม่ไปเยี่ยม แล้วเขียนติดเอาไว้เขาจะได้รู้ เมื่อเขารู้แล้วเขาฝืนทำอย่างนั้นต้องตัดใจปล่อยให้ไปทุกข์ให้เข็ด ให้ไปอยู่กับคนชั่วให้เข็ด นะแล้วเขาจะได้รับผลจากกรรมชั่วจากคนที่ชั่วชั่วเหมือนกัน ไปรวมกันแล้วเขาจะรู้ผลว่าอ๋อเพราะไม่เชื่อพ่อไม่เชื่อแม่ บางทีเป็นพ่อแม่ใจดีทำให้ลูกเลวต้องเป็นพ่อแม่บางกรณีที่ใจดำบ้าง ลูกมันจะได้เข็ดหลาบ
หวังว่าสารธรรมในวันนี้จะเป็นที่ถูกใจคุณผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะและปรางรัตน์จะกลับมาร่วมบุญกับทุกท่านใหม่ในเช้าวันอาทิตย์หน้าโดยจะขอลาไปด้วยโลกทัศน์ธรรมทัศน์ที่สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
เราต้องการหาเพื่อนที่แสนดีดีที่สุดในชีวิตเราใครเป็นเพื่อนที่แสนดีลองตั้งประเด็นใครเอ๋ยใครเล่าที่เราเหยียดรังเกียจเขาเขาอยู่กับของเน่าเราไม่เข้าไปคบหากินข้าวก็รังเกียจหรือเดินเฉียดก็เย็นชารังเกียจทั้งเสื้อผ้าบางค่อนว่าสารพันคนนี้แหละท่านหนาเมื่อชีวาเราอาสันรีบมาโดยเร็วพลันต่างช่วยกันร่วมดูแลอาบน้ำชำระร่างทำไม่ต่างลูกกับแม่ไม่เคยตั้งงอนแง่ดวงจิตแผ่กรุณาอุ้มร่างใส่หีบศพด้วยเคารพในสังขาไม่ตึงหรือปึงชาถึงเน่าเหม็นไม่เป็นไรคนที่ว่ารักกันทำเช่นนั้นกันบ้างไหมทันทีที่ตายไปยืนห่างไกลรังเกียจกันเพื่อเขาเผาศพเสร็จงานสำเร็จก็สุขสันต์เก็บกระดูกด้วยผูกพันเสร็จงานครันจากเราไปใครเอ่ยที่เอ่ยนี้เป็นเพื่อนผีเราใช่ไหมก็สัปเหร่อไงเพื่อนชิดใกล้ยามวายปราณพระสงฆ์ดูแลศพที่เราพบทุกสุสานอีกท่านทั้งสมภารรักเราปานมารดาเอ่ยเพราะฉะนั้นเพื่อนที่แท้ของเราคือผู้นำศาสนาที่จัดพิธีศพให้เราสัปเหร่อและพระสงฆ์จงรักเขามากๆ
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็นบุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดี เสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล